รวงรักร้อยใจ ประพันธ์โดยมณีภัทรสร พากย์เสียงโดยมณีภัทรสร บทที่เจ็ด อนาคต เมื่อได้รับคำแนะนำจากครูประจำชั้น ผู้ใหญ่หนุ่มก็รีบกลับมาช่วยพายุจัดเตรียมงาน เมื่อมีเวลาจึงเอาเรื่องนี้มาปรึกษากับเพื่อนๆ ทุกคนเห็นดีเห็นงามด้วย เพราะอยากให้แทนไทยจีบครูมิ้ม มีเพียงกรลำพาคนเดียวที่คิดต่าง เธอสงสารใบบัว เด็กสาวคงเสียใจมากที่อยู่ๆก็กลายเป็นคนผิด ทั้งๆที่เลี้ยงรวงข้าวมาตั้งแต่เด็ก แต่ไม่แสดงความคิดเห็นอะไรออกมา ได้แต่นั่งฟังเงียบๆ แทนไทยบอกว่าจะบอกเรื่องนี้กับใบบัว และให้เหตุผลว่าจะได้ลดภาระให้เธอ เพราะตอนนี้ใบบัวใกล้สอบเข้ามหาวิทยาลัยแล้ว ต้องมีเวลาอ่านหนังสือ กรลำพาเห็นด้วย เพราะช่วงนี้ใบบัวยุ่งจริงๆ ให้เด็กสาวเข้าใจว่าแทนไทยหวังดีกับเธอ ดีกว่าให้รู้ว่าแทนไทยหวาดระแวง เพราะไม่อยากให้สองคนนี้มีปัญหากัน ยังไงก็เป็นเหมือนพี่น้องกัน พี่ลมไม่เอาโต๊ะจีนตั้งแต่แรก ผมว่าโต๊ะจีนประหยัดกว่าโต๊ะไทยนะพี่ วางโต๊ะละจานจบเลย โต๊ะไทยตักกันอยู่นั่นแหละ แถมใส่ถุงกลับบ้านด้วย วุ่นวายจะตาย ดำพูดขึ้นเมื่อฟังพายุพูดถึงรายการอาหารที่จะเลี้ยงในวันผูกข้อมือ ผมเห็นด้วยกับไอ้ดำนะพี่ เลี้ยงแขกหมดไม่เท่าไรหรอก แต่พวกที่ขนนี่สิสำคัญ ไผ่เห็นด้วย เพราะเห็นตัวอย่างจากงานบวชเขา แม่ครัวขนกับข้าวกลับ จนแทบจะไม่เหลือเลี้ยงแขก ก็เข้าใจว่ามาช่วยงาน คนที่บ้านไม่มีอะไรกิน แต่น่าจะขนกันแต่พองาม ไม่ใช่คว้ายันน้ำที่จะเอามาเลี้ยงพระ กลับไปด้วย ไม่เท่าไรหรอกนะ ไม่ได้จัดงานกันบ่อยๆ ญาติกันทั้งนั้น จะขนสักเท่าไรเชียว พายุบอกกับเพื่อนๆ เข้าใจว่าที่ไอ้พวกนี้ห่วง เพราะกลัวจะสิ้นเปลือง แต่บ้านเขาเพิ่งจะมีงาน เลี้ยงแค่นี้ไม่เท่าไรหรอก แม่ครัวจะได้แสดงฝีมือ ถือเป็นการสานสัมพันธ์ของคนในหมู่บ้านไปด้วย คนที่มาช่วยงานจะได้พูดคุยกัน กับข้าวเลี้ยงในงานส่วนหนึ่ง เลี้ยงแขกส่วนหนึ่ง ก็สู้แค่หมดหม้อเท่านั้นเอง เพลงเห็นด้วยกับพี่ลมค่ะ เพลงจะได้รู้จักผู้ใหญ่ในหมู่บ้านด้วย กรลำพาบอกกับเพื่อนๆ เอางั้นก็ได้พี่ ไว้งานพี่แทนค่อยเลี้ยงโต๊ะจีน แทนไทยกรอกตา ที่สุดทัวร์ก็มาลงที่เขาจนได้ ตกลงเอาครูมิ้มใช่ไหมพี่ บัวยังเด็กต้องเลี้ยงอีกนาน ฮ่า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  โกพูดพร้อมกับหัวเราะออกมา เรียกเสียงหัวเราะให้คนในวงเล่าได้อีกชุดใหญ่ ถึงแม้จะรู้ว่าแทนไทยไม่ได้คิดอะไรกับเด็ก แต่ก็ล้อเอามัน ขึ้นครูเมื่อไรบอกด้วยนะพี่ ฮ่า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  คำพูดของเพื่อนๆที่ลุมแซว ทำให้ผู้ใหญ่หนุ่มอายจนหน้าแดง ดีที่กรลำพาลุกออกจากวงเล่าไปแล้ว ไม่อย่างนั้นคงได้อายไปอีก ขึ้นครูอะไรกันล่ะ แค่จะคุยเขายังอ้าปากไม่ออกเลย ยังไงก็ค่อยๆบอกบัวมันนะพี่ เผื่อเด็กมันมีใจ เลอะเทอะแล้วไอ้เจ๋ง บัวคงไม่เอาอนาคตมาทิ้งกับพี่แทนหรอก แก่ก็แก่จนก็จน อนาคตบัวยังไปอีกไกล อีกหน่อยไปได้เรียนต่อ ขี้คร้านหนุ่มๆจะมาจีบ บัวมันสวยจะตาย ไผ่พูดขึ้น คำพูดของไผ่ทำให้ผู้ใหญ่หนุ่มแทบสำลักเหล้าที่กลืนลงคอ เขามันทั้งแก่ทั้งจนเลยเหรอ สวยแล้วทำไมมึงไม่จีบ เจ๋งถาม กูก็ไม่ต่างจากพี่แทน บัวคงมองกูหรอก ฮ่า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  คำตอบของไผ่เรียกเสียงหัวเราะของเพื่อนๆได้อีกชุดใหญ่ เห็นกันมาตั้งแต่เด็กๆ ใครจะไปคิดลง ก็เป็นพี่น้องกัน กลับก่อนนะ เดี๋ยวต้องแวะไปเปิดน้ำเข้านาก่อน แทนไทยขอตัว เพราะเห็นว่าเย็นมากแล้ว เขาต้องแวะไปเปิดน้ำใส่นา แปลงที่หว่านปุ๋ยไปเมื่อสองอาทิตย์ก่อน จะได้เตรียมใส่ปุ๋ย ขับรถดีๆนะพี่ ถ้าแวะไปขึ้นครูบอกด้วยเน้อ ทะลึ่ง ด่าให้หนุ่มรุ่นน้อง แล้วขับรถมอเตอร์ไซค์ออกไป ระหว่างทางก็คิดเรื่องที่คุยกับเพื่อนๆไปด้วย ใบบัวคงจะไม่โกรธเขา ที่เอาลูกไปฝากครูแบบนั้น ดีเสียอีก เธอจะได้มีเวลาอ่านหนังสือ ใบบัวก็เป็นอีกคนที่ยุให้เขาจีบครู ให้เขาหาคนมาดูแลลูก เพราะเธอจะได้ไปมีชีวิตเป็นของตัวเอง เด็กสาวตาโตแก้มป่องในวันนั้น โตเป็นสาวสวยเต็มตัว ไม่ต่างอะไรกับผีเสื้อ ที่ต้องโบยบิน เมื่อถึงเวลาหลุดออกจากรังไหม เฮ้อ ถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ เมื่อคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย เขามันทั้งแก่ทั้งจน ใครจะมาสนใจ พ่อมาแล้ว เสียงเจ้าตัวเล็กที่ดังมาจากหน้าบ้าน ทำให้คนที่กำลังทำกับข้าวใบบัวยิ้มให้เขา แล้วยกตะหลิวในมือแตะริมฝีปาก ก่อนจะนำไปคนในกระทะที่ควันโขมง แทนไทยยิ้มตาม เมื่อเห็นวิธีชิมกับข้าวของอดีตน้องเมีย ถ้าเป็นสาวๆบ้านอื่นจะใช้ช้อนตักขึ้นมาชิม แต่ยายม้าดีดกะโหลกนี่ยกขึ้นมาชิมทั้งตะหลิว แล้วเอาไปคนต่อ สงสัยที่ทำกับข้าวอร่อยก็เพราะสูตรนี้นี่แหละ พี่แทนน้ำมันพืชจะหมด น้ำปลาก็จะหมด ผงชูรสหมดแล้ว ของในครัวใกล้หมดทุกอย่างเลยพี่ เสียงที่ตะโกนออกมาจากครัว ทำให้ชายหนุ่มถอนหายใจ เขาไม่ได้เข้าครัวมานาน เลยไม่รู้ว่าของพวกนี้ใกล้หมดแล้ว เพราะกลับมาก็กินเลย ตอนเช้าก็กินแค่กาแฟกับขนม ส่วนรวงข้าวก็ไปกินอาหารเช้าที่โรงเรียน ไปห้างไหมล่ะ หรือจะเอาตังไปซื้อเอง เอาตังมาก็ได้พี่ ช่วงนี้ฉันยุ่งๆ เดี๋ยวซื้อร้านเจ๊เล็กนี่แหละ เรียนหนักหรอ ถามเพื่อลองเชิง จะได้ถือโอกาสพูดเรื่องครูมิ้ม ใกล้สอบแล้วพี่ ถ้าได้ที่นครปฐมก็ดีจะได้ใกล้บ้านหน่อย จะเรียนอะไร พี่ว่าหมอยา หมอดิน หมอสัตว์ หมอไหนน่าสนใจกว่ากัน ไม่รู้จบช่างมา ไม่รู้เลยว่าอะไรดีกว่ากัน ฉันก็ไม่รู้พี่เลือกไม่ถูก สอบอะไรติดก็เรียนนั่นแหละ ขอโควต้าที่วิทยาลัยพยาบาลไปด้วย ถ้าได้ก็ดีว่าจะเรียนพยาบาลนั่นแหละ ไม่อยากไปไหนไกล ห่วงไอ้ลวง พูดไปเรื่อย มือก็ทำงานไปด้วย เก็บนี่เก็บนั่นล้างแล้วตักข้าวออกมาส่งให้รวงข้าว ผัดไตบัวอีกแล้ว เออ กินกินไปเถอะ มีหมูด้วยเลือกหมูมาให้เลยเนี่ย ไหนหมู รวงเห็นแต่วิญญาณหมู วิญญาณหมูน่าเข้าใจไหม กินไปก่อน พรุ่งนี้แวะตลาด จะซื้อหมูมาใส่ให้ น้าบัวก็พูดแบบนี้ทุกวัน พรุ่งนี้ก็กินไข่เจียว ก็คนมันยุ่งนี่ กินกินไปเถอะ จะได้อาบน้ำ น้าต้องรีบกลับบ้านไปทำการบ้านรู้ไหม สิ้นเสียงของน้า รวงข้าวก็ตักข้าวเข้าปากตุ้ยตุ้ย ใบบัวยิ้มให้หลาน ต่อให้เป็นข้าวกับน้ำปลา รวงข้าวก็กิน หลานไม่ใช่เด็กดื้อ ออกจะหัวอ่อนด้วยซ้ำ เธอถึงได้สอนให้หลานสู้คน ถ้าเธอไม่อยู่ จะได้ไม่มีใครมารังแกหลานได้ แทนไทยยืนฟัง แบบนี้ก็ไม่น่ามีปัญหา ใบบัวยุ่งจริงๆ เขาคงแยกลูกออกมาได้ไม่ยาก